สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับ ก็คือ ถ้าผักสลัดเราเนี่ยต้นพันธุ์อายุมากแล้ว เรานำมาปลูก มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง จริงๆอายุขนาดไหนเรามาปลูกก็ได้ ขอแค่เรายัดลงถ้วยปลูกได้แค่นั้นนะครับ แต่ทีนี้ผมจะพามาดูครับว่า ถ้าต้นพันธุ์อายุมาก ต้นมันสูงมันใหญ่แล้วเรามาปลูกเนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง หรือปลูกได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ไม่มีการวัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขาย ก็ทำมาหลายปีครับ ลูกสวนก็ใช้น้ำประปาน้ำธรรมชาติ เราก็ไม่วัดค่าน้ำก็ปลูกกันแบบนี้นะครับ เอาวิธีง่ายๆอ่ะมาดูครับว่าผมจะทำยังไงถ้าต้นพันธุ์มันอายุเยอะมาดูครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่นคั่วมือเลยนะครับคั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นานซึ่งผมขายกระปุกละ แปดสิบเก้า บาทครับ ค่าส่งครั้งละ สามสิบ บาทเก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะ พริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับพามาดูครับ โซนนี้กับโซนนี้เนี่ยต้นพันธุ์อายุห่างกัน สาม วัน แต่ว่าตัวเนี้ยผมมาปลูกช้า ผมเพิ่งลงกล่องได้ สาม วันครับ จากวันที่ทำคลิปนะ อันนี้ลงกล่องไปก่อนแล้ว อันนี้ลงไปก่อนแล้ว อันนี้อีก อันนี้คือรุ่นก่อนเนาะ นี่ลงกล่องไปก่อน อันนี้รุ่นนี้เพิ่งลงกล่องไปได้สามวัน แต่ผมยังไม่ได้เติมปุ๋ย เดี๋ยวเปิดน้ำให้ดู นี่น้ำยังใสอยู่ ไม่ใสหรอกครับ น้ำผมเป็นน้ำน้ำธรรมชาติ ก็จะสีจะประมาณนี้ อันนี้ถ้าเติมปุ๋ยจะเป็นสีนี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูสองอัน อืมฝั่งซ้ายยังไม่เติมปุ๋ย ฝั่งขวาเติมแล้ว คือจริงๆอ่ะ เติมปุ๋ยช้า มันก็จะโตช้าครับ เติมเร็วมันก็จะโตเร็วแค่นั้นนะครับ การเติมปุ๋ยเร็วหรือช้า ทีนี้ต้นพันธุ์ที่ผมปลูกดูฮะ ต้นใหญ่มากเลยฮะเนี่ยสูงมากเลย ผมเพิ่งปลูก ถ้าถามผมว่าต้นอายุเยอะปลูกได้ไหมปลูกได้ครับ แต่ข้อเสียมันมีอย่างนี้ ของผมไม่ได้ลอยน้ำลึกเนาะ รากมันก็จะมาแบบไม่สวย มันกุดๆสั้นๆ มันไม่ยาว แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ แค่เราจับต้นเขานี่ ยัดรูถ้วยปลูกได้ก็จัดไปเลยครับ แค่นั้น จะสังเกตได้ว่าผมจะดึงฟองน้ำลงมามากเลยทีเดียว เพราะผมต้องการให้ส่วนของฟองน้ำเนี่ย โดนน้ำมากที่สุดนะ ดูผมเติมน้ำ ผมเติมเต็มเลยนะครับ หลายคนก็กังวลว่ามันจะตายไหม มันไม่ตายฮะ ดูน้ำอยู่ข้างบนเลย นี่ กล่องนี้เป็นไหม น้ำอยู่ข้างบนหมด น้ำอยู่ข้างบนหมด มาดูกล่องนี้นี่ฮะ ท่วมเลยทีเดียว น้ำอยู่ ผมปลูกแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า แม่คุณร่วงไปทำไมนอถ้ามันหลวมว่าผมใช้มาหลายปีนะ ผมจะใช้วิธีนี้ ผมขี้เกียจเนาะ ผมก็จะจิกมาแล้วก็ นี่อยู่แล้วฮะแค่นี้แหละ ผมใช้วิธีนี้ ทีนี้พอรากเขาไม่สวยรากมันสั้นๆพอเรามาลงกล่องจริง ด้วยความที่เขาอายุมากเขาจะได้เปรียบครับรากเขาจะงอกเร็วมากยิ่งเราใส่ปุ๋ยเร็วรากจะมาเร็วมากมันมาเร็วกว่าต้นพันธุ์ที่อายุสิบสี่วันหรือที่เล็กๆที่เรามาปลูกอีกเพราะว่าต้นพันธุ์มันอายุได้แล้วพอมาลงกล่องจริงเจอปุ๋ยรากงอกแป๊บเดียวครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าต้นพันธุ์เราโตเว้นแต่ว่ามันยืดมันยืดปลูกได้ไหมปลูกได้ผมก็มียืดเหมือนกันนี่ก็ยืดเนี่ย ปลูกได้แต่มันจะไม่ค่อยสวยแต่ถามว่ามันขายได้ไหมมันขายได้เหตุผลที่มันยืดเพราะตอนที่เขาเป็นต้นพันธุ์เนี่ยที่สวนผมเนี่ยต้นพันธุ์ผมอยู่ฝั่งนู้นเนาะก็จะเจอ แดดไม่เต็มที่เพราะช่วงที่ผ่านมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาสิบวันครับก็เป็นเวลานานอยู่ ก็เลยทำให้ต้นผักยืดและผักก็โตผมไม่มีเวลาปลูกวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าผักที่โตเนี่ยปลูกได้มันก็ปลูกได้ โอ๊กครับเนี่ย นี่เป็นอีกแล้วของผมเนี่ยเดี๋ยวนะ น้ำยังไม่ใส่ปุ๋ยครับดูน้ำยังเป็นสีนี้อยู่เลย เหมือนเดิมครับจิกออกมา หลายคนก็ถามทำไมไม่เอาก็ถ้วยปลูกที่เป็นรุ่นสีขาวขอบมันจะใหญ่อะรุ่นนั้นดีครับ แต่ผมปลูกรุ่นนี้ผมก็ขี้เกียจปลูกรุ่นผมขี้เกียจซื้อใหม่ผมก็เอาตัวนี้แหละมันก็สร้างรายได้ผมผมก็ผมประหยัดนี่ผมขี้เหนียวอะผมก็เลยใช้ตัวนี้ไปเลยนี่ฮะก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูครับ ต้นอายุมากก็ปลูกได้แค่เราจับยัดถ้วยปลูกได้ไม่มีปัญหาครับโตเร็วด้วยรากขาดก็ช่างเพราะว่ารากเขาจะ โผล่ออกมาเร็วมากเพราะว่าต้นเขาใหญ่ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องรากนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่จะเริ่มแทงมาแบบนี้เห็นไหมครับในข้างล่าง เพราะว่าผมไม่ได้ลอยน้ำลึกถ้าลอยน้ำลึกรากจะสวยกว่าแต่การลอยน้ำลึกในช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันจะทำให้ผักตัวสีแดงมีปัญหามันชอบตาย หรือบางทีฟองน้ำเรา แห้งนิดนึงมันก็มีโอกาสตายได้อ่ะผมทำคลิปได้ไม่นานหรอกครับเนาะ มองไปไกลๆนะครับเหมือนฝุ่นควัน นั่นคือฝนครับ ฝนมาแล้ว อยากคุยยาวแต่อะสรุปให้ฟังครับว่า ต้นพันธุ์อายุเยอะ มันใหญ่แค่ไหนก็ปลูกได้แค่เราจับยัดถ้วยปลูกได้แค่นั้นแหละครับรากจะขาดก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าเราลงกล่องจริงเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเจอน้ำเจอปุ๋ยรากจะแทงเร็วมากตรงนั้นไม่ต้องกังวลนะครับแต่ผมจะฟิกอย่างหนึ่งคือเวลาปลูก เติมน้ำให้เต็มกล่องเลยผมจะแตกต่างนะฮะเติมน้ำทำไมต้องเติมน้ำเต็มกล่องอ่ะเดี๋ยวผมฝนมันยังมาไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเติมน้ำเต็มกล่องอ่ะดูรากนะ นี่มาอย่างนี้เลยครับ อันนี้ต้นอายุน้อยถ้าอายุมากรากจะพันกันติดกันแบบรักกันมากเลย เห็นไหมฮะ รากจะฟูออกมาสวยอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนผู้กันเลย เห็นไหมครับผมจะพยายามดึงฟองน้ำลงให้ได้มากที่สุด เวลาผมปลูกเนี่ยเทคนิคผมจะเป็นอย่างนี้ก็ไปปรับใช้เอานะครับส่วนไหนที่ดีก็ทำตามส่วนไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามผมเพราะผมทำแบบแนวขี้เกียจ แต่ว่าผมต้องมีผักขาย แต่ผักส่งผมก็ส่งร้านอาหารญี่ปุ่นนะ เอาให้ดู มีมดอ่าหลายคนก็ถามเนาะมดทำยังไงพี่ ไอ้มดพวกเนี้ยผมก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับ ผมก็ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละ มันก็ไม่ได้มากัดกินผักผมหรอก แต่ว่าข้อดีก็คือถ้ามันมีหนอนมีอะไรมดพวกนี้ก็จะจัดการ แต่ถ้าเพลี้ยไฟมดพวกนี้จัดการไม่ได้หรอกนะครับ อยู่แบบธรรมชาติอย่างนี้ฮะดู ดูข้างล่างหน่อย อ่ะโอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ก็แอดไลน์มาถามได้ตรงนี้ ถ้าถามว่าปุ๋ยผมมันดีตรงไหน มันก็ไม่ดีตรงไหนหรอกแต่ผมมีผักขายตลอดทั้งปีน่ะ ร้อนฝนลมหนาวผักผมมีออกขายแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ไม่ต้องวัดค่าน้ำเติมปุ๋ยครั้งเดียวแค่นั้นนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝนมาแล้วครับหนีก่อน ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ